กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
จ้าเจริญพร
ผมไม่ค่อยเข้าใจ การกำหนดเย็นร้อนอ่อนแข็งในเวลาที่เดินจงกรมเนี่ยนะครับ
จ้า
คืออย่างสมมุติว่า ลมพัดมา ลมหายใจเข้ามีความรู้สึกว่าเย็นก็คล้ายๆเย็นนะครับ
จ้า จ้า
ลมหายใจออกก็อุ่นๆหน่อยก็คล้ายๆร้อนอันนี้ผมพอเข้าใจนะครับ แต่เวลาลมพัดมาถูกตัวเราเนี่ย ลมพัดมาโดนผิวหนัง อันนั้นก็เป็นความรู้สึกร้อนเย็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าความรู้สึกอ่อนแข็งเนี่ยผมไม่เข้าใจอย่างสมมติผมเดินไปตามถนนเนี่ยถ้าพื้นถนนมันแข็งผมก็รู้สึกมันแข็งแต่พื้นถนนมันอยู่ข้างนอกตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราครับ
จริงๆ จ้ะ
หรือว่ารองเท้ายางที่เราใส่มันนุ่มผมก็รู้สึกมันนุ่ม แต่ และอย่างไรครับคือจะนำมาใช้ประโยชน์ในการ เดินจงกรมเพื่อให้ได้สติยังไงครับกราบนมัสการครับ
จริงๆคือการพิจารณากายเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกๆอริยบถโยมไม่ใช่เฉพาะเดินจงกรม
ครับ
คำว่ากายพิจารณากายในกายหมายถึงเอาในกายของเราเป็นหลักนะไม่ใช่ถนนหรือว่ารองเท้าหรือว่าลมที่มาจากภายนอก คำว่าพิจารณากายก็คือเอาในกายของเราเป็นหลัก
ครับ
กายในกายจงพิจารณากายในกาย อันนั้นกายในกายมันมีของแข็งเยอะแยะโยมเวลาเดินแล้วกระดูกมันกระทบกันเนี่ยมันเลื่อนลั่นของแข็งกระทบกันแล้วหรือเนื้อกล้ามเนื้อของเรากระทบกันเนี่ย
ครับ
นั่นคือของแข็งทั้งหมด ความร้อนที่อยู่ในกายหรืออุณหภูมิก็เป็นของร้อนทั้งหมดนะ
ครับ
ของอ่อนที่เราน้ำที่เราดื่มไปและขับถ่ายไปน้ำเลือดน้ำเหลืองที่ไหลเวียนในร่างกายเนี่ยคือเป็นของอ่อน ส่วน
ครับ
ไฟก็คือความร้อนอุณหภูมินี่มันจะแล่นอยู่ในร่างกายของเรา อยู่ตลอดเวลานั่น
ครับผม
ฉะนั้นเย็นร้อนมันแข็งมันอยู่ในกายภายในกายของเราเท่านั้นนะโยม
ครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีความขออภัยครับ
ภายนอก จ้ะ
คือแต่เราไม่ได้มีความรู้สึกนี่ครับว่าเลือดมันกำลังฉีดหัวใจมันกำลังเต้นคือมันไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เรารู้ว่าใช่หัวใจกำลังเต้นอยู่ เลือดกำลังสูบฉีดอยู่กำลังมีลมอยู่ในกระเพาะในลำไส้อะไรเนี่ยนะครับ
ก็คือ
คือผม พยายามดูว่าท่านอาจารย์สอนว่าให้คล้ายๆให้เข้าไปถึงสภาวะแต่สภาวะ อ่อนกับแข็งเนี่ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจครับมันเหมือนกับจินตนาการว่าขณะนี้เรากำลังเดินอยู่หัวใจเรากำลังเต้นอยู่เลือดเรากำลังไหลเวียนอยู่เป็นของนิ่มเป็นของนุ่มตรงนี้ครับที่อยากให้ท่านอาจารย์ช่วย
จริงๆเนี่ยหลักของการพิจารณากายเนี่ยมันต้องอาศัยสังขารช่วยนะโยมนะ
อธิบาย ครับผม
หลักของการพิจารณากายมันต้องใช้การจินตามยปัญญานะ
ครับผมจินตามนปัญญาครับใช้จินตนาการ
ใช่ถ้าไม่ใช้จินตามัญญาปัญญาเข้าพิจารณากายมันไปต่อไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเข้าถึงธรรมละเอียดขึ้นแล้วนะเราจะใช้จินตาไม่ได้แล้วโดยเฉพาะ
ครับ
เรื่องของใจกายต้องใช้จินตาแต่เรื่องของใจเนี่ยไม่ต้องใช้จินตานะ
ครับผม
แค่ภาวนา
อ๋อต้องเป็นจินตนาการ
ใช่ กายเนี่ยมันต้องใช้ของหยาบๆเพราะกายเป็นของหยาบมันต้องเอาของหยาบต่อหยาบมาพิจารณากันเท่านั้น
คือ เพราะว่าท่านอาจารย์แนะนำว่าให้เริ่มต้นที่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก่อน
ใช่
ผมก็พยายามไปดูว่า จะจับความรู้สึกตรงไหนเพราะเวลาเราเดินเนี่ย ไอ้นุ่มแข็งนี่มันก็แล้วแต่ว่าพื้นมันเป็นยังไง มันไม่ใช่แล้วแต่ตัวเรานะครับหรือว่า ของเหลวที่ในร่างกายที่กำลังกระเพื่อมอยู่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมรู้สึกได้เอง คือผมรู้โดยทฤษฎีเท่านั้นว่ากับวิทยาศาสตร์ว่าหัวใจกำลังเต้นอยู่หัวใจหยุดเต้นไม่ได้การหายใจยังดำเนินอยู่อันนั้นเราพอมองเห็นเราจับได้นะครับ
จ้าจ้า
แต่ว่าเลือดที่ไหลเวียนไปทั้งร่างกายน้ำดีน้ำย่อยที่ออกมาในกระเพาะในลำไส้เนี่ยตรงนี้ สรุปว่าท่านอาจารย์แนะนำว่าต้องเป็นจินตนาการใช่ไหมครับ
ใช่ต้องใช้ตัวนี้ไม่งั้นมันไปต่อไม่ได้นะ
ครับผมครับผมอันนี้ผมพอเข้าใจครับกราบ
เพราะมา ของหยาบเมื่อเราจะพิจารณาของหยาบเราก็ต้องเอาตัวหยาบๆไปพิจารณากันเอง
นมัสการครับ ครับผม
แต่เมื่อเราจะพิจารณาตัวละเอียดเราก็ต้องของละเอียดก็คือรู้ซื่อๆมาดูการทำงานของเขาเบื้องต้นเราเมื่อเราเข้าใจแล้ว
ครับครับ ผม
ก็ไม่ต้องเน้นว่ามันต้องครบทั้งธาตุสี่นะโยมไม่ต้องเน้นว่าจะต้องให้ครบทั้งเย็นร้อนน้ำแข็งทั้งหมดแค่แต่อยู่ในกายส่วนใดส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย
ไม่จำเป็นต้องครบใช่ไหมครับ
ไม่ต้องครบเพราะแต่ตรงไหนมันก็เป็นเย็นร้อนน้ำแข็งอยู่แล้วแต่เราอาจจะเห็นไม่หมดก็ไม่เป็นไร จะรู้สึกมัน
บางขณะอาจจะต้องใช้จินตมา ต้องจินตนาการเลยครับจินตมยปัญญานะครับบางขณะ
ใช่เบื้องต้นเราใช้จินตามัญญาปัญญาไปก่อนแต่มาถึงที่สุดแล้วเราก็ต้องวางความคิดเหลือแต่รู้ซื่อๆมันจะแตะมุมไหนของร้อนของเย็นอ่อนแข็งก็ได้หมดขออยู่ในกายเท่านั้นไม่ผิดแล้ว
ครับผมครับ
นั้นไม่ต้องครบหมดนะ
กราบนมัสการครับผมจะลองไปทำต่อครับ
ไปลอง อย่าไปดูกายอย่างเดียวนะแล้วก็ยกระดับขึ้นมาจ้ะสาธุจ้ะจ้ะเจริญพร
ครับผม ครับผม กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ ผมเข้าใจว่าจิตมันไม่ใช่จิต รูปไม่ใช่รูป เวทนาไม่ใช่เวทนา สัญญาไม่ใช่สัญญา สังขารไม่ใช่สังขาร และวิญญาณไม่ใช่วิญญาณ ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ขันธ์ห้า แบบนี้ถูกทางไหมครับ
ถ้าเข้าใจอย่างนั้นก็ถูกแล้วโยมแต่จริงมันก็เป็นขันธ์ห้าอยู่โดยสมมุติ มันเป็นธรรมชาติโดยสมมุติแต่ถึงวิมุตติแล้วมันไม่มีชื่อหรอก แต่นี้เมื่อเราที่จะเอามาพูดคนอื่นเราก็ต้องรู้จักชื่อ แต่สภาวะอย่างนี้เนี่ยมันรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เพราะเป็นสภาวะของวิมุตติ งั้นเราต้องรู้แจ้งทั้งสมมุติและรู้แจ้งในวิมุตติ เมื่อเราจะอยู่กับวิมุตติเราก็ต้องเข้าใจสมมุติด้วยเพราะสมมุติก็คือสภาวะที่มันมีอยู่ มันต้องทำลายสมมุติด้วยความเห็นถูกต้องเพื่อจะได้เข้าสู่ความวิมุตติคือความไม่มีอะไรเลย
กราบนมัสการเจ้าค่ะ คือเวลาโยมนั่งสมาธิและหลับตาลง แล้วรู้สึกว่าลูกตากลิ้งไปกลิ้งมาและทำให้ปวด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลืมตา แต่ก็กลายเป็นเพ่ง โยมจะทำอย่างไรดีเจ้าคะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็ไม่ต้องกิ้งไม่ต้องเพ่งก็จบนะโยม จะไปเพ่งมาทำไมนะก็ปล่อยให้เบลอๆไปเพราะว่าการที่เราไปแตะนะเราไม่ได้เอาลูกตาไปแตะนะ แต่เอาความรู้สึกไปแตะทิ้งความรู้สึกของตาไปอยู่กับความรู้สึกของกลางอกแทน แล้วมันจะไปเพ่งเอง นั่นเราต้องปรับให้ถูกการปฏิบัตินี้เราไม่ได้เห็นชัดด้วยลูกตาแต่เรารู้สึกความรู้สึกที่มันชัดอยู่ที่ใจของเราอยู่ที่กายของเรา ให้ย้ายความรู้สึกไปอยู่ที่กลางอกแล้วมันจะไม่เพ่ง เราต้องปล่อยกายให้เบลอๆปล่อยลมให้เบลอๆไปคือการแก้อาการเพ่งการเกร็ง อันต้องใช้เวลานิดนะโยมต้องคอยปรับเมื่อรู้สึกว่ามันเกร็งมันเพ่งเมื่อไหร่เราทิ้งตัวไปลงไปเลยเหมือนคนนอนหลับเหมือนคนกำลังพักผ่อนไม่ทำอะไรแล้วทั้งสิ้นเหลือแต่รู้ซื่อๆเหลือแต่รู้เบลอๆเหลือแต่รู้เบาๆเนี่ย เพื่อเป็นการ ให้รู้นั่นก็เรียนรู้เอง เพราะการปฏิบัติแนวนี้ก็คือเราปฏิบัติแค่ฝึกรู้ ไม่ได้ฝึกจำ ไม่ได้ฝึกคิด ไม่ได้ฝึกทำดังนั้นการเพ่งการเกร็งคือการกระทำทั้งหมด เป็นการรู้ซื่อๆรู้เซอๆรู้เบอๆรู้เบาๆเนี่ยจะเป็นการแก้อาการเพ่งอาการเกร็งได้นะโยมนะ ต้องปรับหน่อยนะ แล้วมันจะเบารู้โดยที่ไม่ต้องรู้ความหมายนะ รู้โดยที่ไม่ต้องชัดหากเราชัดมาไหนนั่นน่ะเราจะเผลอเพ่งเผลอเกร็งแล้ว ดังนั้นรู้ตรงนี้ไม่ต้องการความชัด รู้นี้ไม่ต้องการรายละเอียด รู้นี้ไม่ต้องการความหมาย เพียงแค่รู้ ซื่อๆแล้วรู้จะเบาแล้วรู้จะอิสระจากสภาวะทุกๆอาการเอง
การเข้าไปรู้วิญญาณห้าเพื่อเข้าไปหาตัวรู้ที่บริสุทธิ์เพื่อหมดความสงสัย เพื่อวิมุตติเพื่อหลุดพ้นและเพื่ออรหันต์ ขอพระอาจารย์ ให้อุบาย
การที่เราเข้าไปรู้วิญญาณทั้งห้า ก็เพื่อให้เราเข้าใจเป็นความเป็นปกติของวิญญาณทั้งห้า อันนี้เมื่อเรารู้วิญญาณทั้งห้าแล้ววิญญาณทั้งห้านั้นมาจากไหน วิญญาณตามาอย่างไง วิญญาณหูมาอย่างไร วิญญาณจมูกวิญญาณลิ้นวิญญาณกายมาอย่างไร มันไม่ใช่วิญญาณมันมาจากธาตุทั้งสี่ ตาก็มาจากธาตุทั้งสี่ หูก็มาจากธาตุทั้งสี่ จมูกลิ้นกายก็มาจากธาตุทั้งสี่ จึงก่อเป็นรูปขึ้นมา และรูปรสคือเสียง มันก็ไม่ใช่รูปไม่ใช่รสไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่เสียงมันไม่ได้เป็นอะไรเลยก็แค่อาการที่มันกระทบกัน เป็นภาษาเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันเป็นการแสดงที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว ธาตุสี่เขาก็แสดงออกมาตรงๆแบบใสๆซื่อๆเป็นการแสดงแบบบริสุทธิ์ ไม่ได้มีความหมายในธรรมชาตินั่นเลย แต่รู้น่ะรู้ที่เอาใส่ไปรู้น่ะและไปรับรู้น่ะเราไปแต่งเติมให้ความหมายให้ค่าในวิญญาณนั้นๆจึงทำให้เกิดสมุทัยเกิดขึ้นเรียกว่ากามตัณหา และทำให้เกิดกามภพ ดังนั้นการฝึกรู้ เราต้องแยกให้ออกว่าระหว่างรู้ กับภาษานั้นกับวิญญาณทั้งห้านั้น มันเหมือนกับตัวเดียวกันแต่จริงมันคนละตัวกัน เราต้องรู้ในวงจรของการเกิดมาแห่งรู้ว่าเราเกิดมาครั้งแรกนั้น เรามาเพียงแค่ธาตุรู้ธาตุเดียวที่จะมาอธิบายอยู่เป็นประจำว่ามีธาตุรู้นั้นมาเกิด ซึ่งมาจากความว่างเปล่า มาเกิดกับโลกใบนี้ซึ่งมาจากอากาศธาตุ โลกใบนี้ก็เต็มไปด้วยธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ก็มาจากอากาศธาตุ ซึ่งก่อภพชาติกันมาอยู่ในจักรวาลนี้ รู้นั้นได้มาหลงธาตุสี่ รู้นั้นได้มาหลงกายและใจ จึงทำให้เกิดความหน่วงเหนี่ยวนี้จึงเป็นกับดักที่ทำให้รู้นั้นไม่สามารถที่จะบรรลุความเป็นพระอรหันต์หรือแม้แต่พระโสดาบันเลย นั้นไม่ต้องหมายถึงความเป็นอะไรหรอกก็แค่เราให้รู้นะมารู้ความจริง ว่าทุกๆสรรพสิ่ง ล้วนเกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย เป็นความเข้าใจ ในความเป็นสัจธรรมของธรรมชาติทั้งหมด เพื่อให้รู้นั้นอิสระ เพื่อรู้เข้าถึงความอิสระแล้วจะรู้ได้ว่า ความอิสระแห่งรู้นั้น นี่หรือคืออาการของความว่าอิสระ
อยากเรียนถามว่าเวลาเดินจงกรมให้เดินด้วยความรู้สึกตัวหรือเดินแบบมองหุ่นยนต์เดินคะจึงจะดีเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ
ก็ มันได้หมดนะโยมจะเป็นหุ่นยนต์หรือจะเป็นคนเดินหรือจะรู้สึกตัวแล้วรู้สึกใจสิ่งนี้คือการปฏิบัติทั้งหมด มันเห็นอะไรก่อนก็เอาตรงนั้นนะโยมเมื่อรู้สึกตัวก็เอาความรู้สึกตัวเมื่อเห็นหุ่นยนต์ก็เอาหุ่นยนต์นั่นแหละ อะไรก็ได้ที่เราถนัดนะ บทเรียนตรงนี้เราต้องฝึกฝนเองก็คือ ให้เราอยู่ในกาย จะเห็นเป็นอะไรก็เห็นอยู่ในกายแล้วนั่นอยู่ในกายเนี่ยเป็นมรรคทั้งหมดถ้าออกนอกกายเมื่อไหร่เป็นสมุทัยทั้งสิ้น ปฏิบัติไปเลยโยม นะ มันจะลองผิดมันก็เป็นครูจะลองถูกก็เป็นครูผิดถูกนั้นมันไม่มีบรรทัดฐาน เพราะผิดก็เป็นครูถูกก็เป็นครู ยิ่งมีความผิดพลาดเยอะๆยิ่งดีโยมเพื่อจะได้ประสบการณ์ ของความผิดพลาด นั้นปฏิบัติมันต้องลองผิดไปก่อน มันจะได้เจอของถูก แต่ผิดอยู่ในวงของการปฏิบัติเนี่ยถือว่าเป็นครูหมด แต่ถ้าออกนอกกายมาไหนนั้นผิดเลยนะอยู่ในกายเนี่ย เป็นบทเรียนของการเรียนรู้ทั้งหมดขอให้เรามีรู้อยู่กับกายก็พอแล้ว รู้กายรู้ลมรู้การเกิดเพิ่มของกายไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิก็ตาม อริยบททั้งสี่นั้น ให้เราฝึกรู้อยู่กับกายอยู่กับอริยบททั้งสี่ที่เคลื่อนไหว เราย่อมเห็นการทำงานของกายใจบางครั้งมันอาจจะเสื่อมโทรม ทั้งกายและใจ บางครั้งอาจจะอ่อนล้าทั้งกายและใจ บางครั้งอาจจะมีกำลังทั้งกายและใจ สิ่งนั้นคือการแสดงทั้งหมดไม่ใช่ปฏิบัติแล้วมันจะดีตลอดถ้าเราคิดว่าปฏิบัติแล้วจะดีเราก็จะผิดหวังว่าปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ดีเลย ทำไมมันเจอแต่เรื่องแย่ๆกับการปฏิบัติ แต่เราหารู้ไหมว่าไอ้ตัวแย่ๆมันคือสภาวะ เป็นความจริงที่ก็ย่อมปรากฏขึ้น เพราะรู้นั่นน่ะมันรู้ในความแย่เพราะรู้นั่นน่ะมันรู้ในสิ่งที่มันเจริญ นั้นปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติแล้วมันจะสงบ ตลอดเวลาปฏิบัติแล้วมันจะรู้ตลอดเวลาบางครั้งมันก็เผลอบ้าง บางครั้งมันก็เพลินบ้างบางครั้งก็หลงบ้าง อาการเผลออาการหลงนั้นคืออะไรคือสภาวะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะทำให้อะไรตั้งอยู่ได้ สติเราก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ตลอดสมาธิก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ตลอดแม้แต่ปัญญาก็เช่นกันเราก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ตลอด เป็นอาการที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ นั่นคือปรากฏการณ์นั่นคือความจริงที่เราต้องเรียนรู้งั้นอ่ะเราฝึกรู้ไปเลย ขอให้รู้อยู่ในวงของกายขอให้รู้อยู่ในวงของใจ เพื่อจะได้เห็นธรรมชาติของสิ่งที่มันปรากฏขึ้นแสดงเป็นธรรมะเพื่อให้เราเรียนรู้ นะเท่านั้นเอง งั้นรู้ซื่อๆต่อไปนะโยมนะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
จ้าสาธุ
ค่ะ โยมเคยได้ฟัง YouTube ของพระอาจารย์นะคะ
จ้า
แล้วก็ยังสงสัยในการปฏิบัตินะคะ
จ้า สงสัยอะไรล่ะ
ค่ะคือเวลาโยมเคยปฏิบัติมาเนี่ยเคยนั่งสมาธิแล้วแบบว่า จิตตัวมันหายมันว่างอะค่ะ
อืม
แล้วไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้
จ้า
มันว่างไปหมดเลยอะค่ะ
อืมอืม
คือไม่ได้พอมาฟังพระอาจารย์บอกว่าให้มีตัวรู้
อืมอืม
ตัวรู้แล้วก็มาวางอยู่ที่ รู้ความกระเพื่อมของตรงกลางหน้าอกอะค่ะ
จ้า
อันนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วอะค่ะ
ฝึกได้แล้วนะดีดี
ค่ะรู้คือที่ไอ้ที่มันว่างไปเนี่ยค่ะแล้วมันก็หาตัวที่จะ หาที่อยู่ของมันให้แล้วได้แล้วตรงที่กลางอกที่พระอาจารย์ว่านะคะ
อ๋อ ดี ดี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 แล้วมาถูกทาง
ใช่ไหมคะ
ถูกทางได้โยมตอนนี้เราก็ดำเนินต่อไปเลยดูการกระเพื่อมของเขานะ
ค่ะ ค่ะ
ดูกายกระเพื่อมดูใจกระเพื่อมเนี่ยสองตัวพอแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีสภาวะ
ค่ะใช่ไหมคะใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วถูกทางนะโยมแต่ตอนนี้ก็คือดู
ถูกทาง
จะถูกแล้วแค่ดูอาการกระเพื่อมพอนะ
ค่ะ
กระเพื่อมกัน
พระอาจารย์คะแล้วก็ ยังไงอะ พอรู้แล้วดิคือ เหมือนอย่างที่ว่า ออกไปแบบ คือ ตัวนี้ไม่แทบไม่รู้สึกแต่ว่าเหมือนอย่างกับว่ามันลอยออกไปจากร่างกายเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันจะลอยหรือมันจะจมก็ปล่อยมันไปเรามีรู้อยู่นะ
อ๋อ เรามีรู้อยู่ค่ะใช่ใช่
ใช่ ให้รู้อยู่เนี่ย
แต่มันจะรู้หายใจแผ่วๆนิดนิดนิด
ดีแล้วดีแล้วแล้วเห็นอาการของใจไหม
ใช่ อ๋ออย่างนั้นถูกต้องเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์คะ
ถูกแล้วถูกแล้วแล้วโยมเห็นอาการของใจไหม
อะไรนะคะ
เห็นอาการใจไหมใจที่มันกระเพื่อมมันเช่นความคิดเนี่ยหรือว่า
ก็
หรือความรู้สึกเนี่ย
ใจที่เห็นค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละดู
เห็นลมหายใจมันแผ่วๆค่ะ การเต้นนะคะ
จ้าแล้วก็เห็นความคิดไหมน่ะ
ความคิดเหรอคะบางทีมันก็เข้ามาถ้าไอ้ตัวความคิดเนี่ยโยมจะทำยังไงคะอาจารย์
ก็เหมือนกับลมหายใจนั่นแหละโยมทำลมหายใจได้ไหมล่ะหยุดได้ไหมลมหายใจ
อะไรนะคะ
โยมหยุดลมหายใจได้ไหมล่ะ
หยุดไม่ได้อะค่ะ
ความคิดก็หยุดไม่ได้เหมือนกันเนี่ยมันเป็นอาการเดียวกับลมหายใจนั่นแหละดูมันไป
อ๋อ อ๋อ ก็ดูความคิดมันไปใช่ไหมพระอาจารย์
แต่เรามีลมหายใจเป็นหลักนะเราอยู่กับลมหายใจเป็นตัวหลักให้ความคิดเป็นแค่อาคันตุกะจรมาและจรไปนะ
อ๋อค่ะคือมันจะเข้ามาก็ช่างมันใช่ไหมคะความคิดเนี่ย
ไม่ต้องไปทำอะไรเพราะมันต้องเข้าอยู่แล้วแล้วมันก็ต้องออกไป ไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปตามนะนี่ก็คือ
อ๋อ แต่เรายึดไอ้ใจที่ การเต้นของใจนี่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องยึดแค่รู้ไปโดยที่ไม่ต้องยึดรู้ซื่อๆเอาแค่กายเอาลมเป็นหลักไว้ให้ใจมันจรมาที่หลักของกาย
อ๋อรู้ค่ะใช่ใช่ค่ะรู้แค่ใจใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
จรไปจากหลักของกายจรไปจากหลักของลมหายใจแต่เรามีกายกับลมเป็นหลักนะ
ค่ะ ค่ะอ๋อถ้าความคิดเข้ามาเรา ก็ปล่อยมาแต่ว่าเราก็ดูการกระเพื่อมของใจนี่เป็นหลักใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ไม่ต้องให้ความสำคัญกับความคิดเพราะให้ความสำคัญความคิดความคิดมันจะดึงเราไป
อ๋อ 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 ไม่ให้ความสำคัญกับความคิดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ไม่ให้ความสำคัญกับความคิดและความรู้สึกใดๆของใจเราด้วยนะ
อ๋อ
เพราะนั่นคือธรรมชาติที่กระเพื่อมเกิดดับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รู้ซื่อๆไปกับอาการกายและอาการใจมองเป็นเพียงแค่อาการนะ
อ๋อ ค่ะ
อาการของกายอาการของใจที่มันกระเพื่อมเกิดดับ
อ๋อ ค่ะ แล้วพระอาจารย์ท่านแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของโยมเนี่ยค่ะแบบว่าสมมติเราทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ต้องละเอียดถึงกับ ตัวรู้หรือรู้แค่ทำงานอย่างสมมุติเราจับของเราก็รู้ว่ามือเราจับของแค่นี้พอไหมคะ
ตัวนั้นนะมันรู้อยู่แล้วโยมใครๆก็รู้ได้หมด แต่ว่ามันต้องรู้ภายในกายของเรานะเป็นหลักนะโยมอันนั้นภายนอกไม่มีผลอะไร ให้รู้การกระเพื่อมของกายและของใจเท่าที่เราจะรู้ได้นะถ้ารู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอที่เราเลิกงานแล้วก็มาดูมันแต่มันก็จะมีอาการของใจกระเพื่อมขณะที่เราทำงานนั่นเองแค่แอบเรียนรู้บ้าง
อ๋อ อ๋อ
นะ
รู้ถึงความรู้สึกที่กระทบใช่ไหมคะพระอาจารย์
รู้ใจ รู้ใจกระเพื่อม
รู้ใจที่เรากระทบ
รู้ใจ ใช่รู้สึกถึงความพอใจไม่พอใจขณะที่เราทำงาน นะ
อ๋อพอใจแต่ไม่ใช่รู้ว่าสิ่งที่สมมุติว่าเราจับมีดดิเราไม่ใช่รู้ว่ามือจับมีดยังไม่ได้รู้แบบนั้นใช่ไหมคะ
ให้รู้การกระเพื่อมภายในกายของเราเท่านั้น อย่างเช่น
อ๋อรู้ความกระเพื่อมของภายในกาย
ใช่เวลาเราเดินเนี่ยมันก็สะเทือนเวลาเรายกแขนเนี่ยกล้ามเนื้อของเราก็กระเทือนนะ
อ๋อ
ไม่ต้องมาดูภายนอก
อ๋อความรู้สึกคือหมายถึงให้รู้ความรู้สึกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่จากความรู้สึกของกายที่มันกระเพื่อมไป เกินน้ำลาย
อ๋อ
ก็กระเพื่อมเนี่ยกระพริบตาก็กระเพื่อมท้องร้องก็กระเพื่อมดื่มน้ำก็กระเพื่อมทานอาหารก็กระเพื่อม
อ๋อ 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 อ๋อ
ขับถ่ายก็กระเพื่อมหมดแต่
อ๋อ รู้ รู้ความเคลื่อนไหวของแต่ละ กิริยาใช่ไหมคะ
ใช่ภายใต้รูขุมขนภายใต้ผิวหนังเนี่ยดูได้หมดโยม
เท่าที่รู้ได้
กล้ามเนื้อกระตุกอะไรต่างๆได้หมดเนี่ย
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
เอาใต้ผิวหนัง
แล้ว อ่า
เอาใต้ผิวหนังเป็นหลักนะโยมนะ
ค่ะพระอาจารย์ท่านแล้วก็การเกิดดับนี่ เราจะรู้เองใช่ไหมคะถ้าเราฝึกรู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้พระอาจารย์
ไอ้ตัวกระเพื่อมเนี่ยคืออาการเกิดดับนะโยม
เรามองไม่เห็นเนี่ยพระอาจารย์การเกิดดับจะรู้แต่การกระเพื่อมของพระอาจารย์นะ
ก็ไม่ต้องมองเห็นตัวรับรู้ไปรับรู้ว่าได้มันกระเพื่อมพอแล้วพอรู้ไม่มีลูกตาไม่ต้องมองเห็นนะโยม
อ๋อ
แค่สัมผัสอาการกระเพื่อมเกิดดับก็พอแล้วไม่ต้องไปเห็นมันหรอกแค่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วกระเพื่อมเปลี่ยนแปลงไปคือการเกิดดับ
อ๋อ อ๋อ เราก็รู้แต่การกระเพื่อมพระอาจารย์แต่ว่าเราไม่รู้ถึงการเกิดดับขนาดนั้นนะ
กระเพื่อมกับเกิดดับก็คืออาการเดียวกันเนี่ยแต่ต่างกันที่ภาษา
อ๋ออ๋อ อ๋อเรา เราคิดใช่ไหมหรือไม่ต้องคิดนะว่าเกิดดับเนี่ย
ไม่ต้องไปท่องว่าเกิดดับไม่ต้องไปท่องว่ามันเกิดดับอาการกระเพื่อมนั่นแหละที่เป็นภาษาตัวเนี้ยมันจะมีเป็นรูปเป็นลักษณะที่มันตั้งอยู่ไม่ได้มันเปลี่ยนแปลง
เราจะเห็นเอง อ๋อ
อาการเปลี่ยนแปลงนั่นคือการที่เกิดดับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราดื่มน้ำไปเนี่ยน้ำไม่ได้อยู่คงที่มาไหน
อ๋อ อ๋อ
มันไหลผ่านคอไปแล้วก็ผ่านไปถึงกระเพาะ และขับถ่ายทิ้งไป
อ๋อมันจะเห็นของมันเองใช่ไหมครับอาจารย์นะ
รู้อย่างเดียวไม่ต้องเห็นรู้อย่างเดียว
รู้ รู้รู้รู้ค่ะคือจะรู้อ๋อ
เอาความรู้สึกเป็นตัวนำกระแสของ
อ๋อ
อาการกระเพื่อมอย่างเช่นเราดื่มน้ำเนี่ยมันก็รู้สึกตั้งแต่ปากไปนะ แล้วก็กลืนลงไปนั่นก็เอาความรู้สึกเป็นตัว
ค่ะ
อาการกระเพื่อม นะ
ค่ะ
จับความรู้สึกเป็นตัวกระเพื่อมเพราะว่าเราไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาแต่เราเอาจำความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวกระแสเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ สัมผัสด้วยใจ
ใช่เอาความรู้สึกเป็นตัวกระแสสัมผัสความกระเพื่อมนั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ อ๋อแล้วมันจะรู้เองใช่ไหมคะ
ก็คือ ใช่ก็มันรู้อยู่แล้วเนี่ยมันจะรู้อะไรมันรู้อยู่แล้วเนี่ย การกระเพื่อม
ถ้ารู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปหมายว่ามันจะรู้เยอะรู้อะไรไม่ต้องไปหมายมันเดี๋ยวมันเป็นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามีความหวังอย่าคาดหวัง
ก็ ค่ะก็ปฏิบัติอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว เขาก็จะรู้เองใช่ไหมคะพระอาจารย์ว่ามันก้าวหน้าอะไรยังไงอะค่ะ
เดี๋ยวรู้มันจะรู้เองนะโยม
ค่ะค่ะอ๋อไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน
ใช่ไม่ต้องไปหวังอะไรเลยรู้ซื่อๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะรู้เองว่ามันเป็นอะไร
ค่ะ รู้ซื่อๆใช่ค่ะถ้าที่อย่างโยมปฏิบัติมานี่พระอาจารย์ว่า
จ้า ถูกแล้ว
ต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ต่อได้เลยต่อได้แล้วถูกแล้ว พยายามเจริญนิ
ค่ะถูกแล้วใช่ไหมคะ
ปัสสนาก็คือด้วยการฝึกรู้เนี่ยเพื่อจะให้ธาตุรู้แล้วก็เกิดความฉลาดเกิดขึ้นเองเป็นวิชาความรู้ขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ดีแล้ว
ค่ะก็คงกลับขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะสาธุค่ะ
จ้าจ้าสาธุเอาจะวางสายได้เลยจ้ะเจริญพร